การพัฒนาฝึกฝนอบรมตนเอง ถือเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมาก เป็นรากฐานของการพัฒนาทั้งปวง ชีวิตจะสูงส่งหรือตกต่ำ ก็อยู่ที่การพัฒนาตนเอง โดยเฉพาะในภพชาติปัจจุบันนี้น่ะเป็นสำคัญ อุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ถือเป็นสิ่งที่ช่วยหล่อหลอมชีวิตของเราให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เหมือนเพชร กว่าจะฉายแสงแวววาว เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของผู้ที่ได้พบเห็น ก็เพราะผ่านการเจรไน มาครั้งแล้วครั้งเล่า บนเส้นทางของการสร้างบารมี ให้เป็นผู้สมบูรณ์พร้อมในทุกๆสิ่ง บางครั้งอาจจะมีอุปสรรคล้มลุกคลุกคลานบ้าง โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร จะเอ่ยปากถามใครก็ไม่กล้า ทุกอย่างดูมืดมนอนธการไปหมด เมื่อนั้น ให้ลองหลับตาของเราลงเบาๆ ปล่อยวางความคิด จากเรื่องราวทุกสิ่ง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ตรงกลางกาย กระทั่งใจสงบ เราก็จะพบทางออก และมองเห็นช่องทางแห่งความสำเร็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในทานสูตรว่า ดูก่อนสารีบุตร ในการให้ทานนั้น บุคคลไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลของทาน แล้วให้ทาน ไม่มีการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ทานด้วยความคิดว่า ตายไปแล้ว เราจะได้เสวยผลแห่งทานนี้ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่าการให้ทานเป็นสิ่งที่ดี บุคคลนั้น ให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำการกริยาตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา ในชั้นดาวดึงส์ อันนี้ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ตรัสเกี่ยวกับเส้นทางการไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ว่าทำอย่างไรเนี่ยชีวิตหลังความตายเนี่ย ถึงจะได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้ทราบกันมาพอคร่าวๆแล้ว ว่าต้องสั่งสมบุญอย่างไรบ้าง ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันอย่างไรบ้าง จึงจะได้ไปเสวยสุขใน สุคติโลกสวรรค์ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อจะเล่ารายละเอียด หรือโครงสร้างโดยคร่าวๆ ที่เป็นภาพรวมของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ว่ามีลักษณะการตั้งอยู่ของสิ่งสำคัญสำคัญอย่างไรบ้างนะจ๊ะ โดยสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แบ่งออกเป็นสี่ทิศใหญ่ ตรงกลาง จะเป็นที่ประทับของพระอินทร์ มีเวชยันต์ปราสาทสูง หนึ่งพัน โยชน์ และก็แบ่งการปกครองออกไป เป็นสามเขตใหญ่ๆคือ เขตแรก อยู่วงใน มีอยู่แปดเขต เขตสอง แบ่งออกเป็นสิบเขต เขตที่สามซึ่งอยู่วงนอกสุด มีสิบสี่เขต รวมแล้วได้สามสิบสองเขต เท่ากับจำนวนพระสหาย ของมฆมนพ รวมของพระอินทร์ด้วยก็เป็นสามสิบสามเขต ทางด้านทิศตะวันออก มีทิพยอุทยาน หรืออุทยานสวรรค์ที่ใหญ่โตมโหฬารมาก สวยงามกว่าสวนใดๆในทิศนี้ นั่นก็คือสวนจิตรลดา มีเนื้อที่ประมาณห้าร้อยโยชน์ ในจิตรลดาวัน มีสระโบกขรณีสองสระ คือ จิตโบกขรณี กับ จุลจิตโบกขรณี ส่วนสวนนี้ที่ชื่อว่าจิตรลดา ก็เพราะว่ามีเถาวัลย์ที่วิจิตรพิสดาร บังเกิดขึ้นมากมาย แต่มีเถาวัลย์ที่พิเศษ ซึ่งเป็นเถาชั้นยอดอยู่ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า อาสาวดี เถาวัลย์ชนิดนี้ หนึ่งพันปีจึงจะออกดอกครั้งหนึ่ง เมื่อออกผลก็มีเพียงผลเดียวเท่านั้น ครั้นออกดอกออกผลแล้ว ก็จะส่งกลิ่นหอม ไม่แพ้ดอกปริชาติเลยทีเดียว ฉะนั้น เถาอาสาวดี จึงเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจ เหล่าทวยเทพทั้งหลาย เหล่าทวยเทพทั้งหลายต่างก็จะพากัน ใจจรดจ่อ รอคอยดูผลของเถาอาสาวดีนี้ ทิศตะวันตก มีสวนสวรรค์ชื่อนันทวัน ในนันทวันมีสระอยู่สองสระ คือ มหานันทา กับจุลนันทาโบกขรณี ในนันทวัน สวนนี้ จะมีแท่นบรรทมสำหรับจุติ ของเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ คือ ว่าตนไหนรู้ตัวว่าจะจุติ ก็จะมาเตรียมตัวจุติกันที่สวนนันทวันแห่งนี้ ก่อนจะจุติ เหล่าทวยเทพทั้งหลาย ก็จะพากันมาอวยพรว่า ท่านจากเทวโลกนี้แล้ว จงไปสู่สุคติเถิด สุคติของเขาก็คือการได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสร้างความดีให้ยิ่งยวดขึ้นไป จากนั้นก็พากันกล่าวเชื้อเชิญให้ มาเสวยสุขร่วมกันอีก อย่างเช่นในเรื่อง พระเวสสันดรโพธิสัตว์ ครั้งหนึ่งที่ท้าวสักกเทวราชทราบว่าพระนางผุสดีเทพนารี จะสิ้นอายุ จึงพานางไปสู่นันทวันอุทยาน ให้พระนางประทับบนแท่นนี้ แล้วตรัสบอกนางให้ขอพรสิบประการ ครั้นพระนางทรงขอ แล้วไปบังเกิดใหม่ในโลกมนุษย์แล้ว พระนางก็ได้พรทั้งสิบประการสมปรารถนา ตามที่พระอินทร์ทรงอนุญาตให้ขอเอาไว้ นอกจากนี้แล้ว ที่นันทโบกขรณี ยังมีดอกมณฑารพเกิดขึ้นมากมาย เป็นต้นไม้ประจำสวนนันทวัน ดอกไม้นี้เนี่ย หากลูกๆจำได้ เคยตกจากสวรรค์ เพื่อมาบูชาพระสรีระของพระพุทธเจ้า ในสมัยที่พระองค์ดับขันธปรินิพพาน ดอกมณฑารพมีสีเหลืองทอง มีรัศมีสวยงามมาก มีกลีบเท่าฉัตร ใบไม้ ลองเกสรใหญ่เท่าทนาน ในระหว่างสระก็มีสระ ในระหว่างสวนก็ มีสระสลับกันไป อย่างเป็นระเบียบสวยสดงดงาม สระแต่ละสระจะกว้างใหญ่ ขนาดไม่เท่ากัน แต่ส่วนมากก็จะกว้างประมาณห้าร้อยโยชน์ ทางด้านทิศเหนือมีอุทยานสวรรค์ ชื่อมิสกวัน แล้วก็มีสระขนาดใหญ่สองสระ ชื่อ สุธรรมาโบกขรณี กับธรรมา โบกขรณี และที่ใต้ก็จะมีอุทยานสวรรค์ชื่อ ปารุสกวัน เป็นสวนสวยที่ใหญ่ที่สุดในทิศนี้ ซึ่งก็จะมีสระใหญ่สองสระเช่นเดียวกัน คือ ภัททา กับสุภัททาโบกขรณี ในระหว่างมิสกวันกับนันทวัน คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะมีสระบัวชื่อปทุมวัน ซึ่งมีดอกปทุมสวยงามมากทีเดียว ชาวสวรรค์มักจะพากันไปเก็บดอกปทุม เอาไปบูชาพระเจดีย์ พระจุฬามณีในวันพระแปดค่ำ สิบสี่ค่ำและสิบห้าค่ำเป็นประจำ ในระหว่างสวนนันทวันกับปารุสกวัน คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็จะมีสระโบกขรณีชื่ออุบลวัน เป็นสระบัวสายซึ่งขึ้นชื่อลือชามาก ระหว่างปารุสกวันกับสวนจิรดา คือทิศอาคเนย์ก็มีสระ นิลุบลวัน เป็นสระบัวเขียวบังเกิดขึ้น ด้วยอำนาจบุญของเทวดา และก็ดึงดูดความสนใจของเหล่าเทพบุตรเทพธิดามากทีเดียว เพราะทิพยสถานแห่งนี้เนี่ย เป็นที่ประดิษฐานของพระมหาจุฬามณี บุญญสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เหล่าทวยเทพทั้งหลาย จะพากันนำทิพยบุปผา มาบูชา กราบไหว้อยู่เป็นประจำ เป็นการเพิ่มเติมบุญกุศลราศีให้กับตัวเอง เพราะชาวสวรรค์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพุทธศาสนิกชน เมื่อเป็นมนุษย์ อาจจะมีความเชื่อที่หลากหลาย เพราะความไม่รู้ แต่พอขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ก็จะรู้เองว่า ทำบุญในพระพุทธศาสนานี่แหละ จึงจะถูกอู่แห่งทะเลบุญ คือได้บุญมากที่สุด และเขาก็จะหันกลับมานับถือพระพุทธศาสนากัน ในระหว่างสวนมิสกวันกับสวนจิตรลดา เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือทิศอีสาน จะมีสระโบกขรณีชื่อปุณฑริกวัน เป็นสระดอกบัวขาว ที่สวนบุญทริกะ วันนี้ มีต้นปริชัด ใต้ต้นปริชัดก็มีบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ซึ่ง หลวงพ่อได้กล่าวเอาไว้เมื่อครั้งที่แล้ว และที่สวนนี้ยังมีสุธรรมาเทวสภาอีกด้วย เยื้องๆไปจากสุธรรมาเทวสภา ก็จะมีสระแก้วใส แล้วก็มีสวนป่ามหาวัน ที่ตรงนี้ มีปราสาทพันหลังบังเกิดขึ้น สำหรับเป็นที่พำนักของพระอินทร์ และเหล่าทวยเทพภูมิศักดิ์ใหญ่ ที่เข้ามาเที่ยวชมอุทยานสวรรค์แห่งนี้ ที่หลวงพ่อกล่าวมาทั้งหมดนี้นะไม่ใช่มีเนื้อที่เล็กๆนะจ๊ะ แต่กว้างใหญ่ไพศาลมากทีเดียว เพียงแต่ชะลอไม้ฟังพอจะจินตนาการตามได้บ้างเท่านั้นเอง อย่างเช่นศาลาขนาดใหญ่หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่าน มีนามว่าศาลาสุธรรมา มีมณฑลกว้างขวางใหญ่โต พื้นที่ศาลาล้วนเป็นแก้วผลึก และประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ มีกำแพงทองล้อมรอบศาลาสวรรค์แห่งนี้ อีกเจ็ดชั้น แต่ละชั้นก็จะมีเทวสภาขนาดเล็ก ไปตามลำดับ ใช้เป็นที่บันทึกสัมมโนประชากรเทวดา และทำกิจกรรมอื่นๆภายในศาลาสุธรรมา เป็นที่ประชุมฟังธรรมของเหล่าเทพยดาทั้งหลาย เมื่อมีการฟังธรรม จึงต้องมีธรรมาสน์ ซึ่งเป็นธรรมาสน์แก้วที่สวยงามใหญ่หลายวา นอกจากนี้ก็มีราชอาสน์ทิพย์ เป็นที่ประทับนั่งของพระอินทร์ แล้วก็มีที่นั่งของเทพผู้เป็นพระสหายของพระองค์ ต่อจากนั้นก็เป็นอาสนะของเทพ ที่มีบุญลดหลั่นกันมาตามลำดับ พอพูดถึงความรื่นรมย์ภายในเทวสภาแห่งนี้ ก็มีความรื่นรมย์หาที่เปรียบมิได้ หอมอบอวลไปด้วยดอกไม้สวรรค์ นานาพันธุ์อยู่ตลอดเวลา ที่ตรงนี้ถือว่า เป็นมหาเทวสมาคม และเป็นที่รื่นรมย์กว่าที่อื่นๆซึ่งนี่ก็เป็นเพียงภาพรวมคร่าวๆของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เท่าที่เวลาจะอำนวย ให้หลวงพ่อได้นำมาเล่าให้ ลูกๆได้รับฟังกันนะจ๊ะ ถ้าหากลูกๆอยากเห็นในสิ่งเหล่านี้ก็มีสองวิธีคือ หนึ่ง เห็นหลังจากที่ละโลกไปแล้วไปเสวยบุญอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ อย่างน้อยก็ชั้นดาวดึงส์ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกาย เราก็จะได้ไปพบเห็นด้วยตาของตัวเองก่อนตาย ดังนั้นต้องหมั่นปฏิบัติธรรม ทำใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกันให้ได้ ถ้าใจหยุดนิ่งได้ เรื่องนรกสวรรค์ ที่หลวงพ่อได้เล่ามานั้น จะอยู่ในวิสัยที่เราสามารถ ไปรู้ไปเห็นได้ เพราะเป็นสิ่งเกี่ยวพันกับชีวิตการสร้างบารมีของพวกเราอยู่แล้ว ดังนั้น ให้หมั่นนั่งธรรมะกันเป็นประจำ สม่ำเสมอ ทำไปจนกว่าจะเข้าถึงพระธรรมกายภายใน ที่ชัดใสสว่างกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ